การอ่านให้จบอ่านให้เข้าใจก่อนที่จะจดสรุปเนี่ยก็คือตัวเราเองอะเคยเป็นคืออ่านไปจับใจความตรงนั้นให้ได้แล้วก็กลับไปอ่านอีกรอบนึงเพื่อแบบจะจดเลคเชอร์อะแบบนั้นอะคือมันจะแบบครอบคลุมกว่า
หลังจากนั้นก็เริ่มต้นเขียนหัวข้อที่กลางหน้ากระดาษจะช่วยทำให้เราแบบมีอิสระในการคิด แล้วก็เราจะสามารถต่อยอดไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยได้ง่ายค่ะ
วิธีที่สี่นะก็คือใช้รูปภาพในการประกอบการจดเลคเชอร์พวกวิชาแบบวิทยาศาสตร์สังคมอะไรแบบชีวะฟิสิกส์เคมีอ่ะเออแล้วรู้สึกว่าแบบ มันยากต่อการเลคเชอร์ป่ะบางทีแบบอย่างวิชาชีวะอะมันต้องจำแบบส่วนต่างๆของร่างกายหรือว่าของแบบในในสัตว์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะซึ่งเรารู้สึกว่าแบบไอแบบนั้นต้องจำเป็นภาพไม่สามารถแบบจำเป็นตัวอักษรได้อะเพราะบางทีการที่เราจำอะไรเป็นภาพหรือว่า เป็นแบบผังอะมันจะง่ายต่อการที่แบบเราจัดระบบในความคิดความจำเราอย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยแนะนำว่าวิชาพวกเนี้ยการใช้รูปภาพอะสำคัญที่สุดก็คืออาจจะแบบไปปริ้นหรือว่าแบบตัดออกมาจากหนังสืออะไรเงี้ยแต่ส่วนมากมันตัดออกมาจากหนังสือไม่ได้อยู่แล้วถูกปะเพราะว่ามันเป็นแบบหนังสือที่เขาให้ใช้ยืมเรียนอะไรเงี้ยถ้าโรงเรียนรัฐส่วนมากมันจะเป็นหนังสือยืมเรียนแต่ว่า หนังสือแบบโรงเรียนเอกชนเงี้ยที่มันต้องซื้ออะเป็นเราเราก็ไม่ตัดออกมานะเพราะรู้สึกแบบเราเสียดายก็เลยแบบเลือกวิธีที่จะไปปริ้นแล้วเอามาตัดแปะหรือถ้าใครอะใช้ iPad อะคือแล้วก็ใช้โปรแกรม Good Note อะที่มันจะเป็นโปรแกรมจดเลคเชอร์อะโปรแกรมนั้นคือง่ายมากแบบสามารถแบบ insert รูปภาพแล้วก็เอามาแบบย่อขยายตามใจชอบของเราได้เลย
เป็นเลคเชอร์ของเราตอนอยู่มหาลัยเป็นวิชาภูมิศาสตร์ประเทศไทยค่ะ เนี่ยอันเนี้ยอ่าถ้าแบบอะไรต้องจำอ่ะเราจะมีกระดาษกระดาษโน้ตเล็กๆเอาไว้
การจดเลคเชอร์เนี่ยสิ่งสำคัญคือ layout นะคะทุกคนทุกคนต้องแบบ จัดระบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่จัดระบบสิแบ่งพื้นที่แล้วก็แบบจัด layout ของกระดาษหนึ่งหน้าเนี่ยให้ดีๆซึ่งบางคนอะชอบไม่เหมือนกันนะคะอย่างเราอ่ะจะชอบแบบว่า เอ่อเอากระดาษโน้ตเนี่ยไว้ข้างๆดีกว่าไว้แบบตรงกลางอะไรเงี้ยเพื่อแบบประหยัดพื้นที่แล้วก็เราก็จะได้จดแบบได้มากขึ้น